สวัสดีครับ ผมนายแพทย์วรพจน์ โรจน์สง่า อายุรแพทย์เชี่ยวชาญพิเศษโรคทางเดินอาหารและตับและทางเดินน้ำดี วันนี้ผมจะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับภาวะตับแข็งนะครับ ครับ ภาวะตับแข็งนะครับ เป็นกลุ่มอาการที่เกิดจากโรคตับอักเสบเรื้อรังจากสาเหตุต่างๆ ซึ่งทำให้เกิดการตายของเซลล์ตับ เกิดผังผืดในเนื้อตับ ทำให้เกิดกลุ่มอาการที่ตามมาของภาวะที่เกิดจาก การทำงานของตับที่แย่ลงร่วมกับการภาวะที่เกิดจากความดันในตับที่สูงขึ้น สำหรับสาเหตุของภาวะตับแข็งนะครับที่พบได้บ่อย อันที่หนึ่งก็คือเกิดจาก ภาวะโรคตับอักเสบจากแอลกอฮอล์นะครับ ถัดมาก็คือภาวะตับอักเสบจากโรคอ้วนกลุ่มโรคเมตาบอลิกซินโดรมนะครับ อันที่สามก็คือโรคตับโรคไวรัสตับอักเสบเรื้อรัง ก็คือไวรัสตับอักเสบ บี และก็ ซี นะครับ ส่วนอันอื่นๆที่พบได้รองลงมาแต่ไม่บ่อย เช่นตับอักเสบเรื้อรังจากยา ตับอักเสบเรื้อรังจากโรคภูมิคุ้มกันต่อตัวเอง นะครับ ตับอักเสบเรื้อรังจากภาวะเหล็กคั่งหรือ สังกะสีคั่งนะครับ ขึ้นอยู่กับระยะของภาวะตับแข็งนะครับ ในระยะแรกเนี่ยครับก็อาจจะไม่มีอาการ อาการอาจจะไม่จำเพาะ ส่วน เมื่อการทำงานของตับแย่ลงนะครับ ก็จะประกอบด้วยสองกลุ่มอาการนะครับ ก็คือกลุ่มอาการที่เกิดจากการทำงานของตับที่แย่ลง และกลุ่มอาการที่เกิดจากความดันในตับที่สูงขึ้นนะครับ เมื่อการทำงานของตับแย่ลงเมื่อโรคดำเนินต่อไปเนี่ย สำหรับภาวะที่เกิดจาก การทำงานของตับที่แย่ลงคนไข้ก็อาจจะมาด้วยการอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายนะครับ มีอาการตัวเหลืองตาเหลืองที่หรือที่เรียกภาวะดีซ่านนะครับ เริ่มมีการ น้ำในช่องท้องนะครับก็อาจจะตรวจได้ว่ามีคนไข้มีท้องโตขาบวมนะครับหรือเกิดจากการงานเกิดจากภาวะที่ของเสียนะครับไปคลั่งในสมองหรือที่เรียกว่าภาวะ hepatic encephalopathy คนไข้อาจจะมาจะอาจจะมาด้วยอาการสับสน นอนมากนะครับ ช่วยเหลือตัวเองได้ลดลงนะครับจำ คนรอบข้างหรือว่าสิ่งแวดล้อมที่กระตุ้นต่างๆเนี่ยได้ช้าลงนะครับ ส่วนกลุ่มอาการที่เกิดจากความดันในตับสูง เช่นภาวะเส้นเลือดขอดในทางเดินอาหารนะครับซึ่งส่วนใหญ่ในระยะแรกเนี่ยอาจจะไม่มีอาการนะครับอาจจะเกิดจากการคัดกรองได้จากการส่องกล้องนะครับแต่ในคนไข้ที่มีอาการก็จะอาจจะมาด้วยอาการเลือดออกจากทางเดินอาหาร ส่วนต้นนะครับ ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของเส้นเลือดขอดนะครับ อันถัดมาก็คือเกิดจากโรคไตวายจากโรคตับแข็งหรือหรือที่เรียกว่าภาวะ hepatorenal syndrome ก็จะมาด้วยภาวะการทำงานของไตที่แย่ลงคนไข้มาได้มีน้ำในช่องท้องนะครับขาบวมปัสสาวะออกลดลง นะครับหรืออีกภาวะหนึ่งที่เจอได้ไม่บ่อยก็คือภาวะที่เกิดจาก โรคตับแข็งทำให้เกิดความดันในปอดสูงนะครับคนไข้ก็จะมาด้วยเหนื่อยง่ายนะครับตรวจแล้วก็พบว่ามีปลายมือปลายเท้าเขียวตรวจแล้วก็ออกซิเจนในเลือดต่ำนะครับ และที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่เป็นปัญหาก็คือโรคตับแข็งเนี่ย ทำให้เกิดโรคมะเร็งตับ นะครับซึ่งการที่เราเมื่อเราวินิจฉัยโรคตับแข็งเนี่ยเราก็ต้องหาว่าคนไข้มีมะเร็งตับร่วมด้วยหรือเปล่า สำหรับการวินิจฉัยภาวะตับแข็งนะครับก็อันที่หนึ่งก็คืออาศัยการซักประวัติตรวจร่างกายนะครับซักประวัติเรื่องของความเสี่ยงของการเกิดโรคนะครับเช่นกลุ่มอาการโรคตับจากแอลกอฮอล์ก็ซักประวัติเรื่องของชนิดแอลกอฮอล์นะครับระยะเวลาระยะเวลาที่กินนะครับ ซักประวัติเรื่องของกลุ่มโรคเมตาบอลิกซินโดรมคือโรคอ้วนครับซักประวัติโรคเบาหวานความดันไขมันประวัติการรักษาก่อนหน้าประวัติเรื่องของน้ำหนักตัวนะครับ โรคตับที่เกิดจากไวรัสตับอักเสบ B กับ C ก็คือซักประวัติเรื่องความเสี่ยงนะครับโรคไวรัสตับอักเสบ B กับ C ที่พบได้บ่อยคือประวัติครอบครัวนะครับ ประวัติครอบครัวเรื่องประวัติโรคตับในครอบครัวประวัติเรื่องของตัวเหลือง ตัวเหลืองดีซ่านในครอบครัวนะครับ ประวัติมะเร็งตับแล้วก็ตับแข็งในครอบครัวรวมไปถึงความเสี่ยงที่เกิดจากภายหลังตามมาภายหลังเช่นการรับเลือดจากข้อบ่งชี้ต่างๆการสักตามตัวการใช้ เข็มฉีดยาเข้าเส้นหรือประวัติการมีเพศสัมพันธ์นะครับพวกนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงของการเกิดโรคไวรัสตับนะครับ ส่วนอันนึงที่ส่วนอันอื่นๆก็คือประวัติเรื่องของการใช้ยาก็ปัจจุบันมีมีการใช้ยา จากภาวะโรคต่างๆนะครับถ้าใช้ยาในขณะที่ เกินขนาดหรือว่าเรื้อรังเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดตับอักเสบเรื้อรังแล้วก็เกิดโรคตับแข็งได้นะครับ ส่วนการ ตรวจร่างกายแล้วก็จะตรวจร่างกายดูในแง่ของ ว่าคนไข้เนี่ยมีลักษณะของโรคตับเรื้อรังหรือเปล่านะครับมีอาการของโรคที่เกิดจากความดันในตับสูงเช่นภาวะน้ำในช่องท้องนะครับคนไข้จะมีอาการท้องโตขาบวมนะครับมีตรวจเรื่องของภาวะดีซ่านนะครับตัวเหลืองตามเหลืองตาม เยื่อบุต่างๆของร่างกายนะครับตรวจการทำงานของสมองนะครับ ต่างๆส่วนเรื่องของ การตรวจเลือดเนี่ยเราก็จะอาศัย การตรวจเลือดเพื่อที่จะดูการทำงานของตับแล้วก็หาสาเหตุหาสาเหตุเช่นการเจาะดูเลือดของไวรัสตับอักเสบ B กับ C นะครับตรวจโรคร่วมกลุ่มโรคเมตาบอลิกซินโดรมที่เกิดจากโรคไขมันพอกตับใช่ไหมครับ เบาหวานโรคไขมันแล้วก็ค่าไตนะครับตรวจ เพื่อดูเรื่องของผลแทรกซ้อนการทำงานของ อวัยวะต่างๆที่เป็นอาจจะเป็นผลแทรกซ้อนของโรคตับแข็งได้นะครับ ส่วนการ หรือในบางภาวะนะครับในโรคตับแข็งที่วินิจฉัยยากเราก็ต้องมาตรวจหาสาเหตุตรวจค่าเลือดอื่นๆเช่นโรคตับแข็งจากภาวะที่เหล็กเกินที่เกิดจากฮีโมโครมาโทซิสเราก็อาจจะต้องตรวจระดับเหล็กในเลือดโรคตับแข็งจากโรค ทองแดงคั่งหรือหรือโรควิลสันเราอาจจะต้องมาวัดระดับของโปรตีนหรือว่า สาร copper ในเลือดนะครับซึ่งภาวะดังกล่าวก็เป็นโรคที่วินิจฉัยยากอาจจะต้องอาศัยการตรวจพิเศษเพิ่มเติมภายหลังนะครับ ในแง่ของการทำเอ็กซเรย์นะครับก็จะมีอุลตราซาวด์ ซี ที สแกน เอ็ม อาร์ ไอ นะครับแล้วก็ปัจจุบันก็จะมีการทำ FibroScan เพื่อดูผังผืดที่ตับในแง่ของการทำเอ็กซเรย์ครับก็คือพื้นฐานที่สุดก็คือการทำอุลตราซาวด์ก็จะดูอยู่หลักๆก็คือหนึ่งดูลักษณะการเปลี่ยนแปลงของเนื้อตับที่บ่งชี้ถึงภาวะตับแข็งนะครับ ดูลักษณะของการที่มีความดันในตับสูงเช่นการมีเส้นเลือดขอดในช่องท้อง นะครับการมีน้ำในช่องท้องหรือว่ามีม้ามโตนะครับอาจจะเป็นซึ่งเป็นภาวะที่บ่งบอกว่าคนไข้น่าจะมีความดันในตับสูงขึ้นนะครับและที่อีกอย่างนึงที่สำคัญคือเป็นการคัดกรองมะเร็งตับนะครับก็มะเร็งตับเนี่ยอาจจะเจอ ในคนไข้ที่ มีตับแข็งหรืออาจจะไม่มีตับแข็งแต่มีโรคตับเรื้อรังจากสาเหตุอื่นๆซึ่งก็ต้องวินิจฉัย ภาวะดังกล่าวด้วยนะครับรวมไปถึงการทำเอ็กซเรย์ก็จะเป็นการคัดกรองมะเร็งตับนะครับซึ่งต้องอาศัยการติดตามต่อไปในอนาคต นะครับส่วนการตรวจ FibroScan ตรวจผังผืดนะครับ เดิมทีเนี่ยเราใช้ในแง่ของการดูข้อบ่งชี้ในการประเมินเรื่องของการรักษาโรคไวรัสตับนะครับเช่นไวรัสตับ B กับตับ C หรือการดูความเสี่ยงของกลุ่มคนไข้ที่เป็นโรคไขมันเกาะตับนะครับว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงหรือเสี่ยงต่ำซึ่งอาจจะจำเป็นต้องได้รับการให้ยาเฉพาะโรคนะครับ ส่วนการเจาะชิ้นเนื้อที่ตับเนี่ยโดยทั่วไปแล้วก็ไม่ได้ไม่แนะนำให้ทำนะครับยกเว้นในกลุ่มคนไข้บางอย่างที่ เพื่อที่จะมองหาการในแง่ของการวินิจฉัยที่ไม่ชัดเจนเช่นโรคตับอักเสบจากภูมิคุ้มกันตับตนเองนะครับโรคตับอักเสบจากการที่มีเหล็กคั่งโรคตับอักเสบที่เกิดจาก การที่มีน้ำดี ทองแดงคั่งนะครับซึ่งก็อาจจะต้องพิจารณาใน เป็นรายๆไปนะครับ สำหรับแนวทางการรักษานะครับก็ประกอบด้วยสี่อย่างหลักๆนะครับอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของการรักษาที่สาเหตุของโรคตับแข็งเช่นถ้าเกิดจากเหล้าก็คือให้หยุดแนะนำให้หยุดแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะครับ ถ้าตับอักเสบจากไวรัสตับ B กับ C เนี่ยปัจจุบันเราก็มียามีข้อมูลที่ดีขึ้นว่าการให้ยาต้านไวรัสทั้งไวรัสตับอักเสบ B กับ C เนี่ยสามารถ ชะลอเรื่องของ ภาวะตับอักเสบเรื้อรังตับแข็งแล้วก็การเกิดมะเร็งตับได้นะครับอาจจะทำให้การทำงานของตับเนี่ยกลับมาใกล้เคียงกับปกติได้นะครับ ตับอักเสบจากยาเราก็คงแนะนำให้หยุดยาแล้วก็อาจจะเปลี่ยนยาไปใช้ตัวอื่นตามข้อบ่งชี้ในในโรคที่คนไข้ได้รับครับตับอักเสบจากโรคไขมันพอกตับก็แนะนำให้ ลดน้ำหนักแล้วก็รักษาโรครักษาโรคร่วมที่เป็นกลุ่มของเมตาบอลิกซินโดรมนะครับ อันถัดมาก็คือเป็นการ รักษาที่ เป็นการ รักษากลุ่มอาการที่เกิดจากผลแทรกซ้อนจากการทำงานของตับที่แย่ลงแล้วก็ความดันในตับสูงนะครับการทำงานของ การเรื่องของ ความดันในตับสูงครับเราก็จะแนะนำให้ส่องกล้องทางเดินอาหารส่วนต้นเพื่อคัดกรองเส้นเลือดขอดนะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดเลือดออกในอนาคตได้รวมไปถึงในคนไข้ที่มีเลือดออกจากทางเดินอาหารแล้วแล้วเราส่องกล้องแล้วเนี่ยว่ามีเป็นเส้นเลือดขอดเราก็ต้องทำการรักษาต่อไปนะครับ มีการประเมินเรื่องของการทำงานของค่าไตนะครับก็ต้องเจาะมีการตรวจเลือดนะครับแล้วก็ติดตามเป็นระยะนะครับในคนไข้ที่มีน้ำน้ำในช่องท้องก็อาจจะต้องมีการ แนะนำเรื่องของอาหารนะครับก็คือจำกัดเค็มนะครับแล้วก็อาจจะต้องจำกัดน้ำในคนไข้ที่มีภาวะบวมแล้วก็ร่วมกับมีเกลือแร่โซเดียมต่ำนะครับแล้วก็มีการพิจารณาการให้ยาขับปัสสาวะนะครับขึ้นอยู่กับความรุนแรงนะครับ ส่วนการทำงานของตับส่วนเรื่องภาวะอย่างอื่นๆ ที่ที่พบได้บ่อยเช่น ภาวะ ของเสียคั่งในสมองนะครับกลุ่มพวกนี้ก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงในคนไข้ที่อาการเล็กน้อยเนี่ยก็คงก็คงติดแนะนำให้ติดตามนะครับแต่คนไข้ที่มี อาการมากนะครับก็ก็คงจะต้องให้ยาเพื่อช่วยขับ ของเสียคั่งนะครับอาจจะกลุ่มพวกนี้จะเป็นยาช่วยถ่ายนะครับเพื่อทำให้ของเสียที่คั่งในตับเนี่ยลดลงทำให้อาการทางสมองดีขึ้นนะครับ ส่วนภาวะการมาของตับที่แย่ลงนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นน้อยหรือเป็นมากนะครับถ้าถ้าเป็นน้อยเนี่ยเราก็คงแนะนำรักษาสาเหตุแล้วก็ประคับประคองแต่ในคนไข้ที่เป็นมากเช่นมีภาวะไตวายร่วมด้วยหรือมีภาวะ ความดันในปอดสูงเนี่ยอันนี้อาจจะต้องมา ดูเป็นรายๆไปนะครับมันจะมีการรักษาที่แยกจำเพาะออกไปนะครับ อันที่สามก็คือที่สำคัญก็คือการ รักษาทั่วไปนะครับในกลุ่มคนไข้ก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของอาหารนะครับเราก็จะมีอาหารกลุ่มอาหารที่แนะนำสำหรับคนไข้โรคตับนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าโรคตับนั้นเกิดเป็นจากสาเหตุอะไรแต่แต่ที่แนะนำโดยทั่วไปก็คือ อันที่หนึ่งก็คือเราอาจจะต้องจำกัดอาหารบางอย่างเช่นงดเค็มนะครับซึ่งจะอาจจะทำให้บวม ส่วน งดภาวะหวานกับไขมันซึ่งอาจจะทำให้โรคเกิดภาวะไขมันพอกตับซึ่งทำให้โรคตับต่างๆแย่ลงนะครับงด เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รวมไปถึงบุหรี่แล้วก็พวกยาสมุนไพรต่างๆซึ่งพวกนี้อาจจะทำให้เกิดตับอักเสบแล้วเกิดโรคตับที่แย่ลงได้นะครับ หยุดยาที่ไม่จำเป็นเช่นยาแก้ปวดโดยเฉพาะกลุ่ม เอ็นเซด เพราะจะทำให้เลือดออกง่ายนะครับทำให้การหลั่งของไตแย่ลงนะครับทำให้ตับอักเสบมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีการให้อาหารเสริมสำหรับโรคตับก็คือนมอะมิโนไนแบนซึ่งก็แนะนำให้ไปกินการกินเสริมจาก อาหารมื้อหลักเป็นหลักนะครับอาหารมื้อหลักเนี่ยเราจะกินประมาณสามมื้อนะครับในคนไข้โรคตับเนี่ยเขาจะกินอาหารน้อยๆอยู่แล้วเราก็จะเน้นให้กินเป็น กินน้อยๆแต่กินบ่อยๆแล้วก็มี snack หรือว่ามีอาหารมีนมโรคตับเพิ่มนะครับเพื่อป้องกันการทำลายมวลกล้ามเนื้ออักเสบจาก จากโรคตับนะครับ แนะนำให้ฉีดวัคซีนนะครับหากยังไม่มีภูมิไวรัสตับก็ต้องมีการเช็คภูมิแล้วก็ฉีดวัคซีนไวรัสตับอักเสบ A และ B นะครับส่วนวัคซีนอื่นที่แนะนำก็จะเป็นวัคซีน ปอดอักเสบ pneumococcal วัคซีนไข้หวัดใหญ่อินฟลูเอนซ่าวัคซีนโควิดตามที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำนะครับอย่างอื่นๆก็คือถ้าเป็นโรคตับจากไวรัสตับอักเสบ B กับ C ครับ ซึ่งพวกนี้มันติดตามเลือดแล้วก็สารคัดหลั่งเราก็คงแนะนำคนในครอบครัวครับที่ ที่เป็นญาติสายตรงกับคนไข้ครับรวมไปถึงลูกภรรยาสามีต่างๆเนี่ยอาจจะต้องมาเช็คประวัติเนี่ยก็เช็คเลือดนะครับเพราะว่าถ้าเราพบว่าส่วนใหญ่เนี่ยการติดเชื้อที่มันเป็นเรื้อรังเนี่ยมันติดเชื้อทาง พ่อแม่ไปสู่ลูกก็คือทางรกครับเพราะฉะนั้นกลุ่มพวกนี้เราอาจจะต้องให้ข้อมูลคนไข้ด้วยเพิ่มเติมว่าอาจจะต้องไปตรวจคนในครอบครัวนะครับ อันถัดมาที่สำคัญก็คือการคัดกรองมะเร็งตับซึ่งอย่างอย่างที่ผมได้กล่าวไปว่า เราวินิจฉัยโดยการทำเอ็กซเรย์นะครับอุลตราซาวด์ ซี ที สแกน เอ็ม อาร์ ไอ การคัดกรองมะเร็งตับเนี่ยเราก็เราก็แนะนำให้ทำเมื่อเราวินิจฉัยภาวะ ตับแข็งนะครับแล้วต้องมีการติดตามนะครับอุลตราซาวด์กับเจาะเลือดอัลฟาฟีโตโปรตีนทุกหกเดือนนะครับ ตรวจ ตลอดชีวิตตลอดการดำเนินโรคนะครับเพราะเราพบว่าภาวะ มะเร็งตับเนี่ยสามารถเกิดได้ในตลอดเวลานะครับแต่ในในกรณีที่เราตรวจแล้วว่ามีก้อนที่ตับที่เกินหนึ่งเซนติเมตรเนี่ยเราต้องวินิจฉัยยืนยันด้วยการทำ ซี ที สแกนหรือ เอ็ม อาร์ ไอ ต่อไปนะครับ แล้วก็ถ้าวินิจฉัยมะเร็งตับก็รักษาตามข้อบ่งชี้ไปนะครับ ในส่วนของ กรณีที่ไม่ชัดเจนนะครับวินิจฉัยไม่ชัดเจนเราอาจจะต้องเจาะเจาะตับเพื่อเป็นการยืนยันการวินิจฉัยมะเร็งตับต่อไปนะครับ และท้ายที่สุดในกรณีที่เราการทำงานการทำงานของตับแย่ลงมากนะครับมีภาวะตับวายนะครับมีความดันใน ในตับสูงมีน้ำในท้องมีไตวายจากโรคตับนะครับอาจจะต้องพูดคุยเรื่องของการทำเปลี่ยนตับนะครับซึ่งก็ก็คงจะพิจารณาเป็นรายๆไปนะครับตามข้อบ่งชี้ที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ คนไข้คนใดนะครับที่มี ความต้องการที่จะมาปรึกษาเพิ่มเติมเนี่ยเราก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับสำหรับผมเนี่ยก็ตรวจ ที่โรงพยาบาล ที อาร์ พี เอส นะครับออกคลินิกโรคอายุรกรรมทางเดินอาหารเนี่ย ก็ วัน จันทร์หนึ่งอาทิตย์นะครับตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสองทุ่มยกเว้นวันอังคารนะครับหรือว่าถ้าเกิดไม่สะดวกเข้ามาเนี่ยอาจจะติดต่อมาที่โรงพยาบาลได้สอบถามตรงทางโทรศัพท์ได้ครับก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลนะครับเพิ่มเติมในแง่ของการวินิจฉัยแล้วก็การรักษาต่อไปครับ